เชื่อผมคิดเอออ๋อเขาปรับเหมือนเซิร์ฟเอ้ยเขาปรับเหมือนเซิร์ฟจีนนี่เลือกจุดเกิดได้อ่า ผมเริ่มในที่สุดท้ายกันจากที่เล่นมา มีคนเกิดอยู่ตรง จุดนี้ครับ คือถ้าเอาปลอดภัยจริงนะแต่เอาของจะไล่หลอหน่อยไปป่าตะวันตกเฉียงใต้ ของมันจะไล่หลอหน่อยแต่ว่าไม่มีคนเฮ้ย นะสถานีขนส่งยังไม่มีใครเลือกเกิด บอกหมดเลยว่าใครเลือกเกิดตรงไหนแล้วก็บอกได้ว่าตรงนั้นเลือกเกิดแค่กี่คน มีเพลงคือถ้ามีเพลงแทรก มีเพลงแทรกเข้ามาในไหม ถ้าเพลงมันแทรกเข้าไหมก็เอาไว้ด้วยกันนะเปิดเพลงฟังไม่อยู่แต่ตาที่แล้วละ ชิปหายเพลงลิกินเพลงวงลิกินพาลิขสิทธิ์ทุกอันแรงด้วย แล้วอัลบั้มเพลงที่เปิดนี่แม่งขายดีเอออัลบั้มขายดีสุดของวงด้วยลิขสิทธิ์ก็แรง เดี๋ยวนะถ้าเขาแรกมันจะหน่วงแล้วมีเสียงเท้าด้วย นั่นไงไอ้เหี้ย แม่งมีคนเลือกเกิดที่เดียวกัน เว้ยเฮ้ยเอาตังค์มาอยู่เล่นชัดๆโคตรเลวเลยกูเกิดมาสถานีสื่อสารดูตัวมีลากตายห่าเนี่ย เพราะว่าสถานีสื่อสารมันไม่มีใครเลือกเกิดนะ มี มันก็ Battle Royale มันต้องมีวงแล้วครับ เนี่ยคือพอมันปรับให้มันเลือกเกิดได้มันเป็นอย่างเงี้ยพอเราเลือกเกิดตรงไหนมันจะมีคนมาเลือกเกิดตามแล้วก็มาดักยิงโคตรเหี้ยเลย ข้างในมีตัวฟาร์มปืนอยู่อะ ไม่ต้องท็อปหนึ่งหรอก แล้วเราก็จะได้บัตรมาใช้ตาหน้าเราเล่นเราไม่ต้องจ่ายค่าเข้า แต่ยากนะทั้งหมดเจนี่จะถ้าจะเกิดกันแบบระยะจูงห่างเนี้ยแบบ คนหนึ่งได้ปืนคนหนึ่งยังไม่ได้เงี้ย ต้องได้ที่หนึ่งแล้วกัน เออไม่ให้ เช็คด้วยว่าวงขาว่าวงบีบมันจะบีบไปทางไหน เพราะมันจะมีสายดักวงบีบอยู่อะสายแบทเทิลรอยัล เอาเป็นว่ากุญแจไลท์โบท ซื้อมาตั้งแต่ ก่อนอัปเดตแม่งไม่ได้ใช้เพราะแม่งเป็นน้ำแข็ง ตั้งแต่เซิร์ฟจีนก็ว่าไหมถ้าให้เลือกเกิดว่ามันก็ชอบเลือกเวลาใครลงเกิดมันก็ไปเกิดจุดเดียวกันแล้วก็ไปดักเขาโคตรเหี้ย ไอ้ดักไม่ชอบเลยอะ ไม่เคยมีใครเลือกเกิดจุดเดียวกันมากกว่าสอง เกมหมา เกมหมาสำหรับคนที่เครื่องกาก แต่ไม่เป็นไรเกมเอาใจให้คือแค่ไปเปิดห้องเราอาคารซีรอบแรกได้สิงโตรอบต่อมาเครื่องไร้คามรอบต่อมาคือเล่นบีโอ ห้องไม่ให้ของแบบเกินห้า ตอนนี้มีก็มีกิจกรรมทำภารกิจแรกรับ VDS สาดน้ำอยู่ อย่างแต่น่า เสียดายผมทำกิจกรรมรับเสื้อไม่ทันสำหรับไอดีเนี่ย ไปเล่นแต่ไอนี่นานเกิน รับไม้ทิ้งเลย3 วัน ทำไม่ทัน แล้วก็ไอตอนที่เล่นเดลฟอร์นะเจอบอสในด่านที่โรแดมไอเฮียหนังมันเหนียวมากเลยคือเอาอาร์ติมาลูดตีมันไป30นัดมันไม่ตาย ยังดีนะที่วิ่งวิ่งวิ่งจุกกับมันตรงรถบรรทุกอะ ก็เลยสวนได้อยู่ คือเอาจริงนะถ้าบอสมันเจอผู้เล่นที่เล่นเหลี่ยมหรือมีมุมให้ผู้เล่นเล่นมัน แม่งทำเหี้ยไม่ได้เลยอะก็กากแหละมันแค่หนังเหนียวเฉย อะไรนะ จำนะ ผมไปซื้อกุญแจนอทิสของอาคารซีมาครบเซตเลย พร้อมเปิดชิบหาย ผมอาศัยที่มันเกินมันจะเกินเป็นใจสุ่มให้เกิดใกล้โรงแรมก็เลยรีบตกไปอาคารซี บอสจะเยอะน่ารำคาญไปเถอะ ต้องฝ่ามา ใช่ ของของด่านไล่ผมมีกุญแจผีใส่กับด่านไล่ตั้ง3 ดอก ทีวีอีกหนึ่ง รวมกันเป็น4 ดอก อืม แต่ไอดีนี้รู้สึกดีคือ มีของไว้เตรียมสำหรับวันล้มละลายเพียบเลยไม่ต้องกลัวถ้าล้มละลายเดี๋ยวก็ขายพวกนั้นแล้วก็มาเล่นต่อ อ่ะ ไอ้เหี้ยเพจแม่งก็เป็นเหี้ยอะไรโฆษณาจังเลยกูแค่ไม่สมัคร YouTube Premium เนี่ย เดี๋ยวกูโอ้โหเดียมยัดด่าคนทำ YouTube แม่งเลย ไว้เลือกจุดเกิดแล้วกันเดี๋ยวดูเชิงคนอื่นก่อนว่าเขา ยังไง ตอนแรกอาจจะเปิดเพลงของเกมบัวไปนะแต่ว่าเพลงดูวุ่นวายไปหน่อยวะ เรามาความมันในความมันเราไม่ได้ความวุ่นวาย โอ้ อืม ดูก่อน คนเขาจะไม่ค่อยเลือกอุโมงค์ทางหลวงกันไง ก็จะเลือกกดตัวนั้นได้อยู่อะ จะไม่ต้องเสี่ยงเจอคนเติมเกม อืม มีขวดก็โอเคเกิดทางน้ำแข็งใกล้ๆเราหนึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก คือขอแค่อย่าไอตัวใกล้ๆนั้นนะมันเครื่องแรงโหลดแมปเร็วแล้วกันเดี๋ยวมาตุ๋ยตูด ใครบอกมือใครบอกความแรงมือถือไม่ได้เป็นตัววัด ตบปากแตกเลย เฮ้ย แต่อย่าลืมนะเครื่องแรงแค่ไหนแต่ฝีมือกระจอกก็นั่นแค่นั้นอะ อืมตอนนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ขึ้นเขื่อนมา เกมนี้ของโอเคเยี่ยม เจอกระสุนในเอเจซี ซูมอีกแล้วอะไรวะเจอก็เจอบ่อยมั้ง กระสุนเออกล่องอาวุธเหี้ยอะไรมันใส่น้ำสับปะรดจะบ้า ไม่ให้ปืนกูเนาะ ตัวกูหิวนี่ไงให้น้ำสับปะรดในกล่องอาวุธเนี่ย เอาโดนเหรอ นั่น หายไปไง มันไม่ให้เจอปืนดีๆเลยมันเจอแต่ซูมเนี่ย โอ้แม็กมันสั้น ไม่ เดี๋ยวจี ละ ต้องให้มันเหือบมาไกลกว่านี้เพราะว่า ไม่เล่นจีจะเสียเปรียบได้ ก็ มันน่าจะดูเชิงก็ว่าแถวนี้มีใครเปล่า นะเราต้องอยู่นิ่งๆเว้ยโอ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 ้ย ซิกมาเลย เอจีใส่เฮเบนเจโอเคเยี่ยม เดี๋ยวรูเดี๋ยวจะตาย ที่ปืนโบราณเฮ้ย เว้ยเกาะมันหนา ห่วย เจ็บเลย นี่ไงผมเปิดเพลงไปจากวงที่ตัวเองชอบนี่บัฟพลัง100% มันก็ไม่ใหม่อ่ะมันมา มัน rerun มันหลายซีซั่นแล้วโฆษณาอีกแล้วกูจะฟังเพลงไอ้เหี้ย นี่ก็โฆษณา ผมไม่มีรสนิยมในหรือสไตล์การตั้งชื่อคลิปล็อกค่าคลิปเบรกเอาที่ลงแมปอะไรเคยบอกเลยว่า ฝันร้ายล็อกดาวน์ภัยพิบัติตกเย็น โง่ ไอ้นี่ AK74N 2เขาบอกเลยเว้ย ไอ้ เหี้ย อ้าวไอ้เหี้ยไอ้ตัว AK74N ที่ยิงกูล้มอ่ะแม่งโดกระสุน 5.56 ของไอ้เพื่อนมันเว้ย อ้าวเอาจริงมีเพื่อนจังไรอย่างงี้ อะไร ไม่รู้ ให้อยู่ยันจบซีซั่นก็อยู่ถาวรอ่ะ แต่ผมขอคุยนิดหนึ่งคือเรื่องที่ผมที่คุณเอาเพื่อนคุณที่คนไม่รู้เพื่อนคุณหรือว่าอะไรนะ ตอนเล่นสิ่งวิเศษด้วยกันนะแม่งเรียกร้องความสนใจเลยนักหนา เขาเป็นมิมี่เหรอครับ แล้วไปเจอ ที่รุ่นต่าง ตัว เว้ยเช็ด โดนแล้วกูอ่ะ แตกเลย หลบ สตัน ที3 6 4อ่ะเห็นคุ้น ไม่ใช่ ตีนไหนเฮียต้นตีน นัดหมดหรือยังเทพ เอาไอ้เฮีย คือ เกมหลวงกูว่าเล่นยากนะ ยังต้องมาเจอปืนแม็กฟันอีกกูเหลือจะเชื่อ ถามนี่เถอะ คือแม็กซันนี่กูมีปัญหาเลยนะยิงก็ไม่แม่นนี่มันต้องมาเจอเกมหน่วง ได้จี ไอ้ คุณโนเดมันโชคดีจังว่ามันได้ G364 กับ M4 ที่ยังไม่เปิด AirDrop เนี่ย แต่ว่า กูได้แต่ ไม่รู้ว่ากูว่าได้ปืนที่อะไร ตัวมี AK74 ไอ้เคียนี่ G3 ไม่ปืนนาโต้แต่ว่า ยุติธรรม ความยุติธรรมอยู่ไหนวะกูได้แต่ปืนกากาของความโลกเนี่ย